สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีสกอร์สูงต่ำมาแนะนำกัน 3 คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างเวสต์แฮมเจอกับอาร์เซนอลนะครับเวสต์แฮมนั้น ผลงานเกมล่าสุดดีขึ้นนะครับพวกเขาบุกไปชนะนิวคาสเซิล 2-0 นะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลเองนะครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 แล้วก็เมื่อกลางสัปดาห์เพิ่งไปถล่มสปอร์ติ้งลิสบอนมา 5-1 นะครับเจอกันวันนี้นะครับขุนค้อนของโคเลโลเปเตกีเริ่มเล่นดีขึ้นนะครับวันนี้ยังไม่มีโมเมดคูดูสนะครับที่มีปัญหาติดโทษแบนไม่สามารถลงช่วยทีมได้หน้าเป้านี้ครับฟูครูก็ยังเจ็บอยู่นะครับวันนี้เกมรุกก็จะมีพวกมิเคล อันโตนิโอนะครับจอร์ดโบเว่นคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลแล้วก็โทมัสทูเซกนะครับในขณะที่อาร์เซนอลของอาร์เตต้านะครับวันนี้ถือว่าครบเลยนะครับขาดเป็นแค่เบนไวท์แนวรับเพียงคนเดียวนะครับที่เจ็บ 3 ตัวรุกเป็นบุกโยซาก้าไคฮาแวร์ตแล้วก็กาเบียน มาติเนลลี่นะครับมีมาติโนเดกาโทมัสปาเตแล้วก็ดีแคนไลท์เป็น 3 ตัวรุก คู่นี้น่าเชียร์สกอร์สูงนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะยิงกันได้ทั้ง 2 ทีมนะครับ เชื่อว่ามีโอกาสยิงกันทะลุ 3 ประตูนะครับมาถึงคู่ที่ 2 นะครับ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด 1,000 บาทจำนวน 60 รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง iPhone 16
ได้ที่ @BAANPB.
เป็นเกมระหว่างยูเนียนเบอร์ลินเจอกับเลเวอร์เซนนะครับคู่นี้ชอบสกอร์ต่ำนะครับแม้ว่าห้างยาจะเป็นทีมที่ส่วนใหญ่สกอร์จะออกสูงก็ตามนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเชื่อว่าในการมาเยือนยูเนียนเบอร์ลินไม่ง่ายนะครับเจ้าถิ่นเป็นทีมที่เกมรับโอเคเลยนะครับแล้วก็วันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านเชื่อว่าพวกเขาไม่เปิดหน้าแรกแน่นะครับบวกกับห้างยาล้ามาเมื่อกลางสัปดาห์ที่เอาชนะซันบวกไปได้ 5-0 เพราะนั้นคู่นี้ ไปสกอร์ต่ำนะครับปิดท้ายที่คู่ดึกนะครับดอร์ทมุนด์เจอบาเยิร์นคู่นี้เชียร์สกอร์สูงนะครับเสือใต้ ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าอาจจะยิงคู่แข่งน้อยนิดนึงแต่ว่าก็ยังโอเคนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเสือใต้มีสกอร์สูงแค่2เกมแต่ว่าถ้าเกิดไปดูสถิติการเจอกันระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับดอร์ทมุนด์ก็ต้องบอกว่าสกอร์สูง มีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่ามากๆเลยนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันสูงถึง4เกมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเสือใต้มีโอกาสที่จะบุกมาชนะดอร์ทมุนด์ได้แล้วก็มีโอกาสที่ยิงประตูกันได้ทั้ง2ฝั่งเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่า3ประตูทะลุแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นหนึ่งคู่ที่เชียร์สกอร์สูงสรุปสกอร์สูง2คู่คือคู่อาร์เซนอลนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกส่วนสกอร์ต่ำไปคู่เลเวอร์เซนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ